นี่
ไหวไหมลูก
ไหวไหวไหวหนูมีเล่นที่จะโปเยอะเลย
ตอนนี้ลมเจ็ดเมตรต่อเซกนะครับ เจ็ดถึงแปดเมตรต่อเซก ตอนนี้เรา
พ่อคุยกับใครเหรอ
มาถึงไทยออยแล้ว เรากำลังอ่า
พ่อ เรากำลังจะไปมัวหน้าแล้ว
ออกไปขึ้นนะครับ ฟันขึ้นตลอดเวลา Oh my god
เอาใหม่คืออะไรคะพ่อ พ่อพ่อพ่อมาหาพ่อ หนูสาวเราจะไปได้
โอ้ได้ไม่อย่าแล้วลูกอย่าอย่าเอาตัวรอดมากัดแบบนั้น ครับโอ้ คลื่นแต่ละลูกนะครับ หนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
เราสามารถคุยได้ดังเลย
โอ้ my god
เล่นบอลเกิดได้ดัง เล่นบอลเกิดได้ดัง
ตอนนี้เรา ใกล้ถึง ฝั่งแล้วนะครับนี่เรามาถึง ท่าเทียบน้ำมันของเอสโซแล้ว นี่คือท่าเทียบน้ำมันเอสโซนะครับข้างหลังนี้นะครับ อันนี้คือมีนานะครับ
ก็คงรู้ดีในช่องไหนที่ทำเราบ่อยนะ
ตอนนี้หน้าเราดำแดดหมดแล้วครับเพราะเราต้องเอาหลังคาลง เหตุผลที่เอาหลังคาลงเพื่อไม่ให้ลมตีหลังคาจนเรือจะคว่ำนะครับ เราต้องเอาหลังคาลงแล้วเอาหน้าสู้แดดนะครับ
เอาหน้าสู้แดดหนูช่างมันเถอะ
สังเกตไหมครับคลื่นข้างหลังแตกฟองกระจายแล้วครับ โอ้
ถึงแม้ว่าหนูน่ะหน้าดำมันก็สวยดีอะพ่อ
เราขอ โอเค เราต้องขอหยุดการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ก็
พ่อคุยกับใครเหรอ
เดี๋ยวถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวเราจะส่งคลิปนี้ไปให้ท่านผู้ชม นะครับ ที่
เดี๋ยวเราจะ
เรียก เดี๋ยวมีนาจะเป็นคนตัดต่อคลิปนี้อีกทีนะครับ ก็มีเสียงเพลงของวิบวับวิบวับตุ๊ตู่นะครับ
เราจะต้องไปดาวน์โหลดมันใหม่
Body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.